มีใครเคยสงสัยไหมคะ ทำไมต้องตั้งชื่อว่าโรคเบาหวานด้วย มันจะเบาหวานได้ไง ก็ในเมื่อบอกว่าน้ำตาลมันสูง เราบอกว่าเบาหวาน ใครอยากรู้ไหมคะ ใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้ค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดเซฟไว้ก่อนนะคะ อธิบายแบบนี้ค่ะ โรคเบาหวานเนี่ยเป็นคำศัพท์ที่มีมานานมากแล้ว แต่โรคเบาหวานคือภาวะที่เราทานอาหารเข้าไปในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตสูง เช่น ข้าว แป้ง และก็น้ำตาลที่สูงมาก จนทำให้ค่าระดับน้ำตาลของเราเนี่ยพอมันสูงปุ๊บใช่ไหมคะ ฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่าฮอร์โมนอินซูลินที่จะผลิตที่ตับอ่อน เขาทำหน้าที่ในการหลั่งออกมาเพื่อปรับระดับค่าน้ำตาลของเราที่อยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่พอเรากินเยอะเกินไป หรือบางทีฮอร์โมนอินซูลินทำงานได้แบบไม่มีประสิทธิภาพหรือสูญเสียหน้าที่จากภาวะโรคเบาหวานเนี่ย เขาก็เลยทำงานไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่ จนทำให้น้ำตาลที่เรากินเข้าไป มันก็หลุดลอยไปในทั่วร่างกาย ไปเลี้ยงอวัยวะส่วนอื่นก็จะเกิดการอักเสบจนทำให้เกิดโรคเบาหวานนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งคือ การที่เรากินอาหารที่เข้าไปแล้วฮอร์โมนอินซูลินที่ทำหน้าที่ในการปรับระดับน้ำตาล แต่เขาปรับได้ไม่ดี จนทำให้น้ำตาลนั้นน่ะลอยละล่องหลุดไปกับปัสสาวะของเรานั่นเอง แล้วคนไข้กลุ่มเบาหวานก็จะได้รับการตรวจปัสสาวะ แล้วก็จะเจอค่าระดับน้ำตาลลอยหลุดออกไปทางเดินปัสสาวะนั่นเอง ดังนั้นจะอธิบายแบบนี้ค่ะคำว่าโรคเบาหวานคือเบาแปลว่าปัสสาวะ หวานคือน้ำตาลที่หลุดออกมาพร้อมกับปัสสาวะนั่นเองค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หากชอบให้กดไลค์ แต่ถ้าใช่ให้กดแชร์ค่ะ